สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทางช่อง Aomy วาไรตี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาไหว้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่โตนะคะ ที่วัดระฆัง ตอนนี้เนี่ยเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในอ่ะจะสวยงามขนาดไหนไปดูค่ะไปะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ อันนี้เราเดินมาจากตรงนี้นะ องค์หลวงพ่อโต องค์ใหญ่ตรงน้ำ อันนี้คือรั้วโรงเรียนสตรีวัดระฆัง เขาจะมีป้ายอย่างนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ตรงนี้คือป้ายที่อยู่ข้างโรงเรียนสตรีวัดระฆังนะคะ เราเดินเข้าไปในซอยตรงนี้นะ เพื่อนๆจะไปอีกทางนึงก็ได้ แต่อันนี้มันเป็นทางเข้ามาจากทางโรงเรียนสตรีวัดระฆัง เป็นทางลัด เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปทางลัด
บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เราเชื่อว่าหลายคนไม่รู้นะว่ามี โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวหลายคนที่มาวัดก็ไม่รู้เลยว่ามีน้ำมนต์ที่นี่อยู่นะคะ ถือว่าเป็นบ่อที่ลึกลับมากๆ ต่อไปนี้เราเชื่อแน่ว่าหลายคนคงรู้แล้ว ใครแวะมาวัดระฆังก็อย่าลืมแวะมาพรมน้ำมนต์ที่นี่นะคะ
ตรงนี้จะเป็นกุฏิสงฆ์ทั้งหมดเลย เริ่มต้นที่คณะแปดนะคะ ถ้าเราเข้าทางโรงเรียนสตรีวัดระฆังนะคะเพื่อนๆ โอ้กุฏิกุฏิพระนี่ที่นี่ใหญ่มากด้านหน้านู่นเขามีสุ่มไก่แขวนไว้ข้างบน เขาทำเป็นโคมนะ เราจะพาเพื่อนๆมาดู บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์อันนี้คณะเจ็ดนะคะ บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อนๆ อยู่ที่คณะหกนะ ใครที่จะมาไหว้นี่ก็คือต้องมาข้างข้างหลังวัดเนาะ ในส่วนของที่เป็นที่อยู่ของของพระสงฆ์อะค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ อยู่ที่เอ่อกุฏิพระสงฆ์คณะหก
บอกได้เลยว่าเดินเข้ามาตรงนี้นะเพื่อนๆ
นี่ก็เป็นทางเข้า
ถ้าใครไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆนะ
นี่ค่ะเพื่อนๆทางเข้า
ตรง ตรงนี้เป็นที่เขาเรียกว่า อ่า เขตสังฆาวาสหรือเขตที่พระสงฆ์จำพรรษาอยู่นะคะ แต่ว่ามีบ่อน้ำมนต์อยู่ภายใน อ่า กุฏิสงฆ์คณะที่หกนี้นะคะ เราเดินเข้ามาภายในบริเวณนี้แล้วก็มากราบสักการะหลวงปู่โตกันก่อนนะคะ เขาจะจัดตรงนี้ไว้ให้นะคะเพื่อนๆ ก็มีดอกไม้ธูปเทียนบูชาให้ค่ะ
เมื่อเราไหว้สมเด็จโตเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่นี่เราก็ทำบุญตามศรัทธาแล้วก็เขาจะแจกรูปภาพของสมเด็จโตเนี่ยคนละหนึ่งภาพนะคะ ก็คือภาพนี้เลย ข้างหน้านี่ก็จะมีฆ้องมีระฆังเนาะ ระฆัง บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำมนต์แห่งนี้เป็นบ่อน้ำมนต์ดั้งเดิมและเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี ที่สมเด็จโตท่านได้สร้างไว้ โดยท่านได้ลงอักขระยันต์ไว้ที่ก้นบ่อ แล้วก็มีคาถาชินบัญชรกำกับไว้ด้วย
บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
บ่อแห่งนี้นะคะเพื่อนๆมีน้ำซึมออกมาตลอดทั้งปีไม่เคยแห้งเลยนะ ส่วนความลึกของบ่อมีความลึกถึง สอง เมตร ด้านบนเหนือปากบ่อจะมีรูปจำลององค์สมเด็จโต ท่านนั่งสมาธิเป็นท่านั่งกำมือขวาไว้บนมือซ้าย เป็นท่านั่งปริศนาธรรม และตรงมือของท่านก็จะโยงสายสิญจน์มาที่ก๊อกน้ำมนต์นะคะ สมเด็จโตท่านเป็นพระเถระที่ดังไม่มีวันดับเลยนะ ได้รับความนิยมนับถือมากมายในประเทศ เนื่องจากว่าท่านเนี่ยเป็นพระเกจิเถราจารย์
บ่อนี่ลึกไหมคะ
ผู้มีปฏิปทาจริยวัตรน่าเลื่อมใสเป็นที่เคารพนับถือทั่วไปตั้งแต่พระมหากษัตริย์จนถึงสามัญชน
อืม
ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่แล้วนะคะ นอกจากนั้นท่านยังทรงคุณค่าด้านวิชาอาคมเมตตามหานิยม เช่นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของท่าน จากความเชื่อและก็ศรัทธา แล้วก็เป็นที่พึ่งของคนหรือชาวบ้านในยุคสมัยนั้นนะเพื่อนๆ เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าต้องการความช่วยเหลือ เอ่อ หรือความเป็นสิริมงคลก็จะอาศัยน้ำมนต์เป็นที่ปลุกเสก อาจจะตอนนั้นเนาะคงจะใช้แทนยาหรือว่าไม่มีวัคซีนเหมือนในสมัยนี้ก็ได้ ก็เลยได้อาศัยน้ำมนต์เป็นที่พึ่งมาตลอดมาจนถึงในปัจจุบันนะเพื่อนๆ คนเราก็ยังเชื่อแล้วก็ศรัทธาในน้ำมนต์ของท่านดังเดิมทุกประการเช่นกันดังมีเรื่องเล่าขานกันนะเพื่อนๆเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยเกี่ยวกับน้ำมนต์ของท่านนะคะว่าอย่างเช่นตอนเกิดโรคระบาด
บ่อน้ำมนต์นี่ลึกสองเมตรเลยนะ
คนตายมากมายสมัยก่อนนู้นเนาะ ศพเกลื่อนเมืองเผากันไม่ทันเลยต้องเอาศพไปทิ้งร้างไว้ที่วัด แต่ก็มีชาวบ้านข้างวัดระฆังส่วนใหญ่เขาก็ปลอดภัยเนื่องจากว่าได้น้ำมนต์ของท่าน หรือมีแม้กระทั่งความเชื่อเรื่องเอ่อความเจ็บไข้ได้ป่วย ถูกคุณไสยมนต์ดำก็จะได้น้ำมนต์ของท่านไปช่วยเหลือ ถ้ายิ่งเรื่องสิริมงคลนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ อย่างเช่นงานแต่งขึ้นบ้านใหม่เลื่อนตำแหน่ง ก็ยังต้องใช้น้ำมนต์ของท่านไปปะพรม แม้กระทั่งป้องกันภูตผีปีศาจเหตุเภทภัยภยันตรายต่างๆ ก็อาศัยน้ำมนต์ของท่านเช่นกัน และหลายคนที่มีความศรัทธาต่อองค์สมเด็จโตนะคะ ที่ไปไหว้ท่านที่วัดระฆังแล้วเนาะ ก็จะเอาเศษทองที่ร่วงหล่นที่พื้นนะคะ ตรงใกล้ๆองค์ท่านเนี่ยมาติดที่หน้าผาก เพราะเชื่อว่าได้ความเมตตามหานิยมดีนักแล
ก็มีอันเนี้ยหล่นลงไปนะ เอาเอาตังตังใส่แล้วมันไม่ลงก็ต้องเอาเนี้ยลงนะเห็นไหม เดี๋ยวเรามาเอาถุงที่จะใส่น้ำน้ำมนต์กัน นี่ทางวัดเขาเตรียมไว้ให้นะถุงใส่น้ำมนต์ เนี่ยเขามียางด้วยเดี๋ยวเราก็มาเปิดเอาตรงนี้นะเพื่อนๆ เราเปิดเบาๆนะคะกลัวน้ำมันหก เบาๆก่อนนะ ดูว่าน้ำมันแรงขนาดไหน เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ต่อมาจาก มือของสมเด็จโตเลยนะคะมีสายสิญจน์มาเลย เบาๆกลัวมันหกไง ถ้าเราได้อย่างนี้แล้วใช่ปะแล้วก็ เรามียางมัด เราทำบุญแล้วนะคะ แล้วก็ตามทำบุญใส่ตู้ตามตามศรัทธานะเพื่อนๆแล้วก็มัดแบบนี้ นี่มัดคล่องเลยนะ แล้วเขาก็จะ เขาจะมีถุงใส่อย่างนี้ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆเขาเตรียมดีเนาะเรียบร้อยเชียว
ออกจากบ่อน้ำมนต์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินวนออกอีกอีกทางหนึ่งนะคะ
นอนน้ำมนต์
เราเดินเป็นวงกลมเลยนะเพื่อนๆวันนี้ เราจะเก็บบรรยากาศอัปเดตปัจจุบันให้เพื่อนๆได้เห็นว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ
เรามาที่นี่เราสามารถเข้าตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือโรงเรียนปริยัติธรรม นี่คือด้านหลังหลังโบสถ์ เราเดินมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ผ่านคณะสาม เขาก็จะ เขียนป้ายไว้ตลอดเลยนะอันนี้เรามาเข้าด้านหลังพระอุโบสถนะคะ เขาก็จะมีป้ายอย่างนี้นะเพื่อนๆ จุดไหว้พระ เราเข้ามาด้านหลังเนาะตรงนี้ก็จะเป็น
เรือนไทยที่สวยงามหลังนี้นะคะ คือพระตำหนักทอง เดิมเป็นที่ประทับหรือว่าจวนของรัชกาลที่หนึ่ง เมื่อครั้งท่านยังทรงเป็นพระราชวรินทร์เจ้ากรมพระตำรวจนอกขวา ในสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แต่เมื่อตอนที่ครั้งสถาปนาขึ้นเป็นรัชกาลที่หนึ่งแล้วเนี่ย ท่านได้ทรงให้รื้อมาถวายที่วัด ให้เป็นหอพระไตรปิฎกที่เราเห็นทุกวันนี้นะคะ ข้างบนก็จะมีตู้พระไตรปิฎกโบราณ แล้วก็มีจิตรกรรมฝาผนัง เราสามารถขึ้นไปชมข้างบนได้ค่ะ ภายในบริเวณก็สะอาดสะอ้านร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้ใหญ่อยู่เต็มไปหมดเลย เราสามารถมานั่งพักผ่อนนั่งเล่นรับลมเย็นๆได้เลยค่ะ
นี่คือระฆังของแท้เลย วัดระฆัง เย็นมาก แต่แต่แดดแรงมาก แดดแดดแบบนี้เหมือนฝนจะตกดูท้องฟ้าเมฆมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตีระฆัง อันนี้อันนี้วิหาร เขาให้วนไหนก่อน หลวงพี่คะ วนทางไหนก่อนคะ
วนขวาจ้ะ
ขวา ทางนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ตีระฆังต้องวนขวา เคาะระฆังต้องให้โดนปุ่มนะ ไม้วางตรงนี้ อ่า
มาวัดนี้ทั้งทีนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องไปกราบขอพรกับองค์พระประธานภายในพระอุโบสถนะ ก็คือหลวงพ่อยิ้มรับฟ้านะคะ เอ่อ หลวงพ่อยิ้มรับฟ้าเนี่ย รัชกาลที่ห้าท่านเคยเสด็จพระราชดำเนินมาทอดผ้าพระกฐินที่วัดแห่งนี้นะคะ ท่านตรัสว่าไปวัดไหนมาไม่เหมือนมาวัดระฆัง พอเข้าประตูโบสถ์พระประธานยิ้มรับฟ้าทุกที ซึ่งพระองค์ท่านได้ดำรัสกับผู้ที่เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดค่ะ
โอ้ยความน่ารัก เนนฟลุก เนนเกรซ เนนฟรอง เนนพุทธ เนนเอก เนนเพชร เนนอัน เนนบาส เนนเขียว เนนหนึ่งนี่เป็นหัวหน้าเนนนะคะ แล้วก็เนนสอง เนนรัง เนนมอส เนนแมน เนนเบิร์ด เนนน้อยสี่คน เนนโยชิ เนนหมึก เนนพง เนนเก้า เห็นไหมเพื่อนๆ มีน้องเนนด้วยนะน่ะ น้องเนน บรรยากาศโรงเรียนเลิก เด็กๆโรงเรียนสตรีวัดระฆัง นี่
สมเด็จโตท่านมรณภาพไปร้อยกว่าปี ความนับถือจากผู้คนก็ไม่เสื่อมคลาย พระที่ท่านสร้างก็ครองอันดับหนึ่ง ชื่อของท่านก็ถูกกล่าวถึงไม่มีวันจางหาย และเราก็เชื่อมั่นว่าจะเป็นเช่นนี้ไปอีกนานแสนนานค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่อง Aomy วาไรตี้ด้วยนะคะ และคลิปหน้าทางช่อง Aomy วาไรตี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย